นะจากเหตุการณ์ในอดีตนะครับที่อาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลได้มีการปราศัยไว้นะจนถึงปัจจุบันซึ่งคุณหญิงสุดารัตน์ก็ไปอยู่อีกพรรคแล้วนะเขาตั้งพรรคของเขาเอง นะครับส่วนทักษิณยังคงอยู่เดิมยังคงอยู่ฝ่ายซ้ายให้การสนับสนุนเพื่อไทย นะอุ๊งอิ๊งลูกทักษิณก็มาลงสมัครนะเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย แล้วก็มาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะหวังจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีในขณะที่ท้องแก่ นะครับสิ่งเหล่านี้ก็คงสะท้อนให้เห็นนะถึงบริบททางการเมืองว่าทักษิณเกี่ยวข้องกับสื่อและใช้สื่อเป็นเครื่องมือตั้งแต่อดีตตราบจนถึงปัจจุบัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็เป็นเรื่องเก่านะเอามาเล่าสู่กันฟังนะฮะเป็นคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่ออกมานะฮะของอาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลนะฮะเรื่องของ ITV ในอดีต ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะว่าทักษิณเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างไรแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
แต่รถยนต์1คัน2 ล้านกว่าบาทเป็นรถยนต์ประจำตำแหน่ง แต่ได้รับคำสั่งว่าผมจะต้องทำข่าว ITV คุมข่าว ITV ช่วยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ผมจะต้องทำข่าวเพื่อช่วยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ให้ได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครให้ชนะคุณสมัครสุนทรเวชให้ได้ ผมในฐานะผู้บริหาร ITV จะต้องกันไม่ให้ข่าวคุณสมัครสุนทรเวชออกใน ITV มากกว่าข่าวคุณหญิงสุดารัตน์ซึ่งสังกัดพรรคไทยรักไทย ในวันใดที่ ผมทำข่าวคุณสมัครมากกว่าคุณหญิงสุดารัตน์ผมก็จะถูกเรียกไปเตือนให้ตรวจสอบเทป แล้วก็บ่นว่าทำไมผมจึงทำอย่างนั้น แล้วผมก็ถูกขอว่า ผมต้องช่วยพรรคไทยรักไทย ต้องช่วยคุณทักษิณซึ่งกำลังไต่เต้าเข้าสู่การเป็นนายกรัฐมนตรี ITV จะต้องทำข่าวช่วยให้คุณทักษิณเข้าครองอำนาจทางการเมืองให้ได้ อันนี้คือคำสั่งจากคณะกรรมการบริหารชินคอปและ ITV บอกกับผม ต้องการให้นายเรา ไม่ใช่นายผมนะครับนายเขานะครับเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้ เขาบอกว่าผมไม่ต้องห่วง
เรื่องนี้นะฮะเป็นเรื่องที่อาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลนะซึ่งเป็นนักข่าวนะเป็นผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ข่าวในอดีตเนี่ย ได้นำมาปราศัยบนเวทีกปปส.นะซึ่งข้อเท็จจริงนะผมไม่ยืนยันข้อเท็จจริงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเป็นการนำมาปราศัย นะครับอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ไม่นานเนี่ย นะฮะหลังจากที่มีการปราศัยเสร็จก็ มีการพูดย้อนหลังตอนนั้นก็ยุบ ITV ไปเรียบร้อยแล้วสถานีโทรทัศน์ ITV ก็โดนยึดโดยคสช.นะครับเนื่องจากติดหนี้ธนาคารไม่มีเงินชำระหนี้ นะจึงมีการยึดสถานีโทรทัศน์ ITV นะซึ่งเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับ ทักษิณชินวัตรและแน่นอนนะผูกพันจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ในเชิงงานสังเคราะห์ถ้าเห็นเหตุการณ์นี้นำมาดูเราก็คงเห็นว่าเขาก็เปลี่ยนกลยุทธ์นะ จากเดิมก็ตั้งสถานีโทรทัศน์ ITV ขึ้นมานะฮะครอบงำสื่อปัจจุบัน ITV กลายเป็นไทย TBS นะครับ ทำไมตอนยึดตรงนั้นเป็นยังไงนะผมขออนุญาตเล่าย้อนหลังตั้งแต่ปี 2550 โดยประมาณนะตอนนั้นผมก็นั่งอยู่แล้วก็ปรากฏว่าก็ได้มีการพูดถึงสถานีโทรทัศน์ ITV ที่เอียงซ้าย กระเทเล่ นะครับแล้วก็เป็นหนี้มหาศาลและไม่สามารถใช้คืนได้ นะครับก็มีการใช้อำนาจของพลเอกสนธิบุญยรัตกลิน นะครับในการยึด สถานีโทรทัศน์ ITV เป็นของรัฐนะฮะและก็มีการออกประกาศเป็นคำสั่ง นะครับ ของคสช.ในตอนนั้นเนี่ยและต่อมาก็ออกมาเป็นกฎหมายในภายหลังเนี่ยนะครับให้นำเงินจากเหล้าบุหรี่นะฮะ มาเป็นทุนตอนแรกๆก็ยังไม่ได้หรอกมันใช้เวลาอยู่พักใหญ่ๆตอนนั้นผมก็ไปดูที่ ITV เหมือนกันตอนนี้ตั้งอยู่บนตึก ชินคอปนะฮะก็ พอในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะฮะคือฮากันมากว่าจะยึดยังไงยึดด้วยวิธีไหนจะเอาทหารไปยึดสุดท้ายก็ใช้วิธีคัดเอา มาถ่ายทอด ตอนแรกก็บอกว่าจะไปที่สวิตไปช่อง 11นะหรือจะ ทำยังไงก็สุดท้ายก็เปิดสารคดี National Geographic นะตอนนั้นก็มาเปิดเป็นสารคดีเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆคนก็ชอบดูก็คือหาเป็นเรื่องใหม่ฮะตอนนั้นที่เกิดขึ้น นะครับสาเหตุหลักๆเนี่ยก็เพราะว่ามีการใช้สื่อเป็นเครื่องมือนะครับของนักการเมืองของพรรคการเมืองอะไรจะเป็นบุคคลไหนก็แล้วแต่แต่มันเกิดมีการใช้สื่อซึ่งปัจจุบันเนี่ย ในรัฐธรรมนูญเนี่ยก็มีการระบุว่าห้ามบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะไม่ว่าจะเป็นการถือครองหุ้นนะในบริษัทถ้าเป็นถือครองหุ้นสื่อตอนนี้ก็โดนกันเป็นแถว นะก็จะถูก เป็นบุคคลขาดคุณสมบัติไม่สามารถดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้จากเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ย ITV เนี่ยก็เป็นต้นเหตุมาจนถึงปัจจุบัน นะกลายเป็นเจ้าของสื่อเนี่ยเป็นสื่อเป็นได้แต่เป็นเจ้าของสื่อนะไม่ได้ นะไม่สามารถที่จะ มาเป็นนักการเมืองได้เพราะกลัวว่าจะใช้สื่อเป็นเครื่องมือ นะครับเพื่อนำเข้าสู่อำนาจเหมือน ITV นะครับแต่เคสนี้มันได้บทเรียนน่าสนใจคือทักษิณใช้หลักกลยุทธ์นิวมีเดีย สมัยก่อนใช้สื่อปัจจุบันใช้นิวมีเดียทำสถานีโทรทัศน์ขึ้นมา ตอนนี้ก็ของโอ๊กดูแลก็เป็น Voice TV และก็เครือข่ายของเขาตอนแรกก็ทำเป็น DTV Digital สู้ไม่ไหวต่อมาก็ใช้นิวมีเดียเป็นเครื่องมือ นะครับในการเผยแพร่ สิ่งเหล่านี้กำลังสะท้อนให้เห็นนะจากเหตุการณ์ในอดีตนะครับที่อาจารย์สมเกียรติ อ่อนวิมลได้มีการปราศัยไว้นะจนถึงปัจจุบันซึ่งคุณหญิงสุดารัตน์ก็ไปอยู่อีกพรรคแล้วนะเขาตั้งพรรคของเขาเอง นะครับส่วนทักษิณยังคงอยู่เดิมยังคงอยู่ฝ่ายซ้ายให้การสนับสนุนเพื่อไทย นะอุ๊งอิ๊งลูกทักษิณก็มาลงสมัครนะเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย แล้วก็มาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะหวังจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีในขณะที่ท้องแก่ นะครับสิ่งเหล่านี้ก็คงสะท้อนให้เห็นนะถึงบริบททางการเมืองว่าทักษิณเกี่ยวข้องกับสื่อและใช้สื่อเป็นเครื่องมือตั้งแต่อดีตตราบจนถึงปัจจุบัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฟ้าบาสถิตในหัวใจ ฟ้าบาสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน